การปิดตัวลงของบริษัทญี่ปุ่นแห่งหนึ่งในอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาทำให้คนงานกว่า 800 คนต้องตกงานทันทีนะคะเวลานี้พนักงานหลายคนยังรอคอยความหวังให้บริษัทจ่ายเงินค่าชดเชยขณะที่ทางสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเตรียมออกคำสั่งให้โรงงานแห่งนี้เยียวยาลูกจ้างรวมแล้วเป็นเงินกว่า 150 ล้านบาทค่ะ ป้ายประกาศปิดกิจการถาวรถูกนำมาติดเอาไว้ที่ด้านหน้าบริษัทฟูไนไทยแลนด์จำกัดอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาโดยมีผลตั้งแต่วันนี้ บริษัทให้เหตุผลค่ะว่าสาเหตุมาจากสำนักงานใหญ่ในประเทศญี่ปุ่นประกาศล้มละลายต่อศาลส่งผลให้พนักงานทั้งหมด 831 คนตกงานทันที แรงงานที่ถูกเลิกจ้างส่วนใหญ่ทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาตั้งแต่เมื่อวานทำให้บรรยากาศบริเวณโรงงานหอพักและร้านค้าเงียบเหงาค่ะยังเหลือแรงงานบางส่วนทยอยเก็บข้าวของเพื่อกลับไปตั้งหลักที่บ้านบอกว่าจะค่อยกลับมาหางานใหม่
ก่อนหน้านี้ครับเจ้าหน้าที่สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครราชสีมาครับได้เปิดให้แรงงานมาลงทะเบียนร้องทุกข์เพื่อรับเงินเยียวยานะครับแล้วก็เตรียมออกคำสั่งให้โรงงานจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาแรงงานทั้งหมดครับเป็นเงินกว่า150ล้านบาทครับสั่งให้จ่ายภายใน60วันตามกฎหมายนะครับแต่กรณีนี้มีผู้ได้รับความเสียหายจำนวนมากทางกระทรวงแรงงานจะเร่งรัดดำเนินการออกคำสั่งให้เร็วที่สุดครับ
ซึ่งทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเองเนี่ยเราได้พาน้องๆเจ้าหน้าที่พนักงานตรวจแรงงานเนี่ยไปรับคำร้องทุกข์กับเจ้าหน้ากับลูกจ้างทั้งหมดนะครับ เพื่อที่จะเอามาประกอบการวินิจฉัยออกคำสั่งให้นายจ้างจ่ายเงินนะครับจ่ายเงินซึ่งเป็นสิทธิเป็นตัวเงินก็เป็นเรื่องของค่าบอกกล่าวล่วงหน้านะครับ แล้วก็ค่าชดเชย แล้วก็เงินค่าตอบแทนวันหยุดพักผ่อนประจำปี ซึ่งเขายังคงมีสิทธิ์ได้รับอยู่นะครับ ซึ่งคาดว่าก็จะเป็นเงินประมาณ 150 ล้านนะครับ เราก็จะได้เร่งดำเนินการเพราะกรณีนี้เป็นกรณีพบ ผลกระทบกับลูกจ้างจำนวนมากนะครับ
กระทรวงแรงงานเปิดลงทะเบียนรับคำร้องขอรับเงินเยียวยาตามกฎหมายของกระทรวงแรงงานโดยจะมีเงินกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างประมาณ 17 ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือตามอายุงานตั้งแต่ 30% 50% และสูงสุด 70% ของเงินเดือนขณะนี้มีลูกจ้างลงทะเบียนแล้ว 734 คนนะคะยังเหลืออีกบางส่วนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนโดยสามารถลงทะเบียนได้ที่สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครราชสีมาค่ะ